ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการด้วยความยินดียิ่ง ประวัติผู้ขอรับการประเมิน นางสาวเพลินพิศคำหนึ่ง ตำแหน่งครู อันดับคศ1ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภออรัญประเทศ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย จังหวัดสระแก้ว เกิดเมื่อวันที่ 29 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2515 คุณวุฒิทางการศึกษา ปีพุทธศักราช 2540 วุฒิปริญญาตรี ศิลปศาสตร์บัณฑิต สสบ สาขารัฐศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ปีพุทธศักราช 2563 วุฒิปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต วิชาเอก การบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยปทุมธานี ประวัติการรับราชการ รับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 1 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2557 ณ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอท่าตะเกียบ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย จังหวัดฉะเชิงเทรา ปีพุทธศักราช 2559 ดำรงตำแหน่ง ครูอันดับคศ1ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอวังน้ำเย็น ปีพุทธศักราช 2561 ดำรงตำแหน่ง ครู อันดับคศ1ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภออรัญประเทศ จนถึงปัจจุบัน อายุราชการรวม 7 ปี ด้านการปฏิบัติการสอน นางสาวเพลินพิศคำหนึ่ง ปฏิบัติการสอนสาระความรู้พื้นฐาน วิชาภาษาไทยระดับมัธยมศึกษาตอนต้น หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 จำนวนชั่วโมงที่สอน และให้คำแนะนำ โดยเฉลี่ย 20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำกลุ่ม จัดการเรียนการสอนให้กับนักศึกษา กศน.ตำบลคลองทับจันทร์ 2 พบกลุ่มทุกวันพฤหัสบดีและวันอาทิตย์ มีการจัดทำแผนการเรียนรู้รายภาครายสัปดาห์ วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล ปฏิบัติหน้าที่ให้คำปรึกษาแนะแนวและเยี่ยมบ้านนักศึกษา กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่รับผิดชอบ โครงการค่ายพัฒนาวิชาการ ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา รายวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ และภาษาไทย นางสาวเพลินพิศคำหนึ่ง ปฏิบัติหน้าที่และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ดังนี้ ได้รับแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้ากลุ่มงานอำนวยการ หัวหน้าเจ้าหน้าที่พัสดุครูผู้ประสานงานประจำตำบล คณะกรรมการนิเทศภายในสถานศึกษา ประธานคณะกรรมการประเมินกิจกรรมเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน คณะกรรมการเทียบโอนผลการเรียน คณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการครู ครูสรช และบรรณารักษ์ คณะกรรมการปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 คณะทำงานโครงการสัมมนาวิชาการเทียบระดับการศึกษา คณะกรรมการตรวจกระดาษคำตอบ การประเมินเทียบระดับการศึกษามิติความรู้ ความคิด สถาบันกศน.ภาคตะวันออก ด้านที่ 1 ด้านวินัย คุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ 1. การมีวินัย ด้านการมีวินัย นางสาวเพลินพิศคำหนึ่ง เป็นผู้มีวินัยในตนเอง ยอมรับ และถือปฏิบัติตามกฎกติกา มารยาท ขนบธรรมเนียม และแบบแผนอันดีงามของสังคม ประพฤติและปฏิบัติตนตามระเบียบวินัยของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งปฏิบัติตนตามกฎระเบียบของสถานศึกษาได้เป็นอย่างดี มีความตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ และผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง มีความซื่อสัตย์สุจริต ในการปฏิบัติหน้าที่ ไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน มีความสามัคคี มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงานองค์กร และชุมชน 2. การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี นางสาวเพลินพิศคำหนึ่ง ปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน ปฏิบัติงานได้ทันเวลา เกิดประโยชน์ต่อทางราชการ เลือกใช้ทรัพยากรอย่างประหยัด คุ้มค่า ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม มีความกตัญญูกตเวที มีความศรัทธาและปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข มีส่วนร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อม โดยการเข้าร่วมประเพณีต่างๆของชุมชน ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อม สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีต่อเพื่อนร่วมงานและผู้เรียนได้ 3. การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม นางสาวเพลินพิศคำหนึ่ง ดำรงชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประกอบอาหารมารับประทานที่ทำงาน ปลูกพืชผักสวนครัวไว้บริโภค ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด ไม่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมที่ผิดกฎหมาย ให้ข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลของทางราชการด้วยความถูกต้อง ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี เหมาะสมกับสถานภาพและตำแหน่งหน้าที่ ประพฤติปฏิบัติตนได้อย่างเหมาะสม มีความอ่อนน้อมถ่อมตน แต่งกายสุภาพเรียบร้อย เหมาะกับกาลเทศะ มีการเก็บออม และวางแผนการใช้จ่ายได้อย่างเหมาะสม 4. ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ นางสาวเพลินพิศคำหนึ่ง ปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุน หรือร่วมกิจกรรมของวิชาชีพ และทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ โดยการเข้าร่วมประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ อบรม สัมมนาทางวิชาการที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครู และนำมาพัฒนาการจัดการเรียนการสอน ศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ มาใช้พัฒนางานในวิชาชีพ แสวงหาความรู้ด้วยตนเองทางสื่อออนไลน์ต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อวิชาชีพ มีบทบาทเป็นผู้นำทางวิชาการในวงการวิชาชีพ เป็นคณะทำงานด้านวิชาการของสถานศึกษา รักษาชื่อเสียง ปกป้องชื่อศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ และการยกย่องเชิดชูเกียรติเสริมสร้างปลูกจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียน ชุมชน สังคม จนได้รับรางวัลครู ผู้ส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิตดีเด่น และครูผู้ส่งเสริมการศึกษาด้านอาชีพดีเด่น 5. ความรับผิดชอบในวิชาชีพ นางสาวเพลินพิศคำหนึ่ง มีความเอาใจใส่ ถ่ายทอดความรู้ให้แก่ผู้เรียน โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ให้คำปรึกษาแนะแนว เอาใจใส่ผู้เรียนอย่างเท่าเทียมกัน และเต็มความสามารถ ศึกษา ค้นคว้า ริเริ่ม สร้างสรรค์ความรู้ใหม่ นวัตกรรมในการพัฒนางานในหน้าที่ โดยการทำวิจัยชั้นเรียน เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน โดยใช้เทคนิคการสอนแบบกลุ่มสัมพันธ์ ประพฤติ ปฏิบัติตน ตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีความรับผิดชอบในหน้าที่และวิชาชีพ มีการวางแผนการจัดการเรียนรู้ร่วมกับผู้เรียน มีจิตอาสา จิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ส่วนรวมให้ความร่วมมือ ช่วยเหลือกิจกรรมของสถานศึกษา ชุมชน และหน่วยงานภาคีเครือข่าย ด้วยความเต็มใจ และไม่หวังสิ่งตอบแทน ด้านที่ 2 ความรู้ความสามารถ ส่วนที่ 1 การเป็นผู้มีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ได้ศึกษาและวิเคราะห์หลักสูตร วิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ จัดทำหลักสูตร และออกแบบกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนอย่างหลากหลาย มีการนำหลักสูตรไปใช้ในการจัดทำแผนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน มีการจัดทำแผนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตร ผู้เรียนและบริบทของชุมชน สามารถนำไปปฏิบัติการสอนได้จริง มีการออกแบบการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีการเลือกใช้สื่อที่เหมาะสมกับผู้เรียน ทั้งสื่อเอกสาร ใบงาน ใบความรู้ สื่อเทคโนโลยีออนไลน์ รวมทั้งสื่อจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ มีการจัดทำแฟ้มสะสมงาน มีการจัดเก็บผลงานอย่างเป็นระบบเป็นแบบอย่างได้ ส่วนที่ 2 การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในสาขา หรือกลุ่มสาระที่รับผิดชอบ หรือในงานที่รับผิดชอบ 1. การศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆที่ทำให้เกิดความรู้และทักษะเพิ่มขึ้นนางสาวเพลินพิศคำหนึ่งได้มีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆที่ทำให้เกิดความรู้และเพิ่มทักษะเพิ่มขึ้นด้วยการเข้าร่วมการอบรมและแสวงหาความรู้ด้วยตนเองทางสื่อออนไลน์ต่างๆที่เห็นว่าจะเป็นประโยชน์ต่อวิชาชีพและต่อผู้เรียนผู้รับบริการ อาทิเช่น โครงการพัฒนาศักยภาพครูกศน.ด้านการจัดกระบวนการเรียนรู้โครงการพัฒนาทักษะด้านดิจิทัลสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาและอบรมหลักสูตรการเพิ่มศักยภาพครูกศน.เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์โดยได้นำสิ่งที่ได้เรียนรู้มาจัดการเรียนการสอนให้กับนักศึกษาผ่านสื่อดิจิทัลและสื่อออนไลน์ต่างๆ 2. มีการประมวลความรู้ทางวิชาการและวิชาชีพ โดยเป็นคณะทำงานจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาจัดทำแผนการจัดกระบวนการเรียนรู้การใช้สื่อเทคโนโลยีประกอบการจัดการเรียนการสอนแบบทดสอบออนไลน์ในการวัดผลประเมินผลการจัดทำเอกสารใบงานใบความรู้ 3. การให้บริการทางวิชาชีพและวิชาชีพโดยเป็นวิทยากรให้ความรู้ในด้านวิชาการต่างๆเช่นวิทยากรโครงการประชุมสัมมนาค่ายวิชาการผู้เข้ารับการเทียบระดับการศึกษา วิทยากรโครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพและทักษะชีวิตนอกจากนี้ยังเป็นคณะกรรมการดำเนินงานจัดการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตามหลักสูตรการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย สังกัดสำนักงานกศน.ในเขตภาคตะวันออก ด้านที่ 3 ผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ผลการเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาภาษาไทยระดับมัธยมศึกษาตอนต้นกศน.ตำบลคลองทับจันทร์ 2 ปีการศึกษา 2562 และปีการศึกษา 2563 พบว่ามีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้นนอกจากนี้ยังส่งเสริมการเรียนรู้การพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่สถานศึกษากำหนดปฏิบัติงานทางวิชาการของสถานศึกษาประสานความรู้ให้ความร่วมมือกับเพื่อนครูประชาชนในชุมชนให้บริการสังคมด้านวิชาการและหน้าที่อื่นๆตามที่ได้รับมอบหมายมีการวัดและประเมินการเรียนรู้ได้อย่างหลากหลายส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามมาตรฐานการเรียนรู้ที่สถานศึกษากำหนดมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์สังเคราะห์มีทักษะและนิสัยรักการทำงานที่มีคุณธรรมและจริยธรรมตามคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของสถานศึกษาผลงานที่ภาคภูมิใจ 1. รางวัลครูผู้ส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิตดีเด่นประจำปี 2562 2. รางวัลดีเด่น เป็นผู้จัดกระบวนการเรียนรู้ที่ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2562 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย 2.50 ขึ้นไป ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 3. รางวัลนักศึกษาเข้าสอบปลายภาคสูงกว่าร้อยละ 80 ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2562 ดีเด่น 4. รางวัลนักศึกษาเข้าสอบปลายภาคสูงกว่าร้อยละ 80 ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2562 ดีเด่น 5. รางวัลดีเด่น เป็นผู้จัดกระบวนการเรียนรู้ที่มีผู้เรียนมีผลทางการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2562 สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น